จะพาไปกินร้านเด็ดแถวเจริญกรุงใครชอบข้าวคั่วพริกเกลือกระเทียมต้องเซฟคลิปนี้เก็บเอาไว้เลย ร้านนี้อยู่แถวเจริญกรุงแถวโชสเบอรี่เป็นร้านตึกแถวที่อยู่ตรงข้ามโรงเรียนเลย ร้านนี้ชื่อว่าร้านคั่ว เป็นร้านที่ทำข้าวคั่วอร่อยมาก ร้านเขาจะเปิดช่วงสายจนถึงดึก เป็นร้านดังในตลาด Delivery แต่วันนี้ผมจะมานั่งกินที่ร้าน บรรยากาศร้านเขาจะตกแต่งสไตล์เก่าๆว่าสะอาดมาก มาดูเมนูกันเลย ราคาข้าวต่อจานเขาอยู่หลักร้อยกว่าๆและทุกจานก็จะมีซุปตุ๋นมะนาวดองมาให้ด้วยแต่ถ้าใครชอบกินหมูสับตุ๋นมะนาวก็สั่งเลย จานนี้แนะนำดูเมนูกันดีกว่าวันนี้ผมจะกินอะไรดี เอาเป็นสันคอคั่วพริกกระเทียมละกัน และร้านนี้ก็จะมีพวกของหวานด้วยนะ เอาผัดงอแงก็มี สั่งไปเรียบร้อยแล้วเขาเอาน้ำมาให้ ที่รองแก้วนี้อย่างเก๋ฉีกมาจากปฏิทิน นี่มันยังไม่ถึงเดือนพฤศจิกาเลยฉีกมาใช้ซะแล้วเขาก็เอาข้าวมาให้เรียบร้อยฮะเป็นสันคอหมูคั่วพริกกระเทียมแล้วก็สั่งไข่ดาวมาด้วย แล้วเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับซุปตุ๋นมะนาวดองแบบนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าน่ากินแค่ไหนอ่ะหมุนให้ดูซะหน่อย รูปมันอาจจะไม่สวยนะแต่ของจริงอะมันสวยมาก ไข่ดาวสีเยิ้มๆแบบนี้เลยพริกเกลือที่ให้มาก็น่ากินสุดๆ ชิ้นหมูก็จะใหญ่พอดีคำแบบนี้ ส่วนข้าวเขาจะเรียงเม็ดสวยเขาคั่วกันแบบทั่วถึง ตักข้าวมากับหมูแบบนี้แล้วเอาเข้าปากไปเลย อร่อย แล้วยิ่งมาซดกับน้ำซุปมะนาวดองแบบนี้นะ บอกเลยว่ามันอร่อยมาก ดูตาสิ ที่ร้านเขาจะมีซอสพริกศรีราชาแบบนี้นะ ผมก็ชอบราดไปบนไข่แบบนี้ แล้วก็เอาน้ำไข่ออกมาแบบนี้ผสมกินกัน เอาไข่หมูข้าวมาเจอกันแบบนี้กินเข้าไปเลย อร่อย และอย่างที่บอกฮะ กินไปแป๊บเดียวก็ครึ่งจานเรียบร้อยแล้ว ซุปนี่มันน่ากินมาก ผมยกซดแบบนี้เลย กินเสร็จจ่ายเงินไป100กว่าบาท แต่ด้วยความอร่อยตอนเย็นวันนั้นก็สั่งมากินที่บ้านอีกหนึ่งครั้ง วันเดียวกิน 2 มื้อกันไปเลยแถวนี้ของกินอร่อยเยอะมาก อยากกินของอร่อยก็มาแถวเจริญกรุงละกัน